กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยนั้น สัตว์หลายตัวยังไม่รู้จักผลไม้ มันกินส่วนใบ ราก หรือเปลือกต้นไม้เพื่อประทังชีวิต เว้นแต่หนูตัวหนึ่ง
นั่นไง นั่นไง หนูมาแล้ว เธอไปไหนมา พวกเรากินอาหารเย็นกันหมดแล้วล่ะ
เธอหายไปตั้งนานไปไหนมาหรอ
ฉันเจออาหารอร่อยละ
อาหาร
ที่ไหนเหรอมีเยอะไหม
อยู่ไกลมากเลยที่เกาะแห่งหนึ่ง
เจ้าหนูเล่าว่ามันเดินทางไกลเพื่อหาอาหารกิน แล้วก็เจอเกาะแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ประหลาดขึ้น ต้นไม้นี้มีผลที่รูปร่าง กลิ่น สีแตกต่างกัน หนูอยากกินแต่ไม่รู้จะเก็บยังไง พอดีระยะนั้นมีลมพัดแรง ลมจึงพัดเจ้าลูกแปลกๆเหล่านั้นหล่นลงน้ำ นั่นแหละเจ้าหนูจึงมีโอกาสชิมลิ้มรส เจ้าหนูนึกถึงเพื่อน มาชักชวนไปเก็บอาหารอร่อยด้วย พวกเขาเอาไม้มาเรียง ผูกแน่นหนา กลายเป็นแพ ทุกคนขึ้นบนแพ แล่นไปยังเกาะนั้น พวกสัตว์ทั้งสามต่างรักสามัคคีกัน เขาช่วยกันหา ช่วยกันลงแรงเพื่อให้มีอาหารกิน ระยะทางไกลมากเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเจอต้นไม้ประหลาดแล้วจะเก็บลูกกินได้หรือไม่ เผลอแป๊บเดียว พวกสัตว์ทั้งสามก็มาถึงเกาะ
นี่ไงนี่ไงเหมือนที่ฉันเล่ามา
ไม่รู้สิ ฉันตามมัวเพราะเป็นตุ่นแต่ฉันน่ะได้กลิ่นหอมล่ะ
ยือน่ากินมากเลยเจ้าตุน ฉันเก็บแล้วนะ เอาลูกนี้เลย
ฉันชอบลูกนี้
ตาตุ่นมั่งคลำดูนี่ถ้าจะอร่อยเด็ดเลย
กัดกัดกัด แทะแทะแทะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เพลิดเพลินใจ ลืมเวลาไปเลย บนท้องฟ้า เมฆทะมึนเคลื่อนมาอย่างรวดเร็ว ลมแรงโหม ฟ้าครืนครั่น สัตว์ทั้งสามรีบวิ่งหนีจ้าละวัน ต้นไม้ที่มีผลแสนอร่อยโค่นลงดังครืน
เรา
เจ้าหนูกระรอกและตัวตุ่น พวกเจ้าได้เข้ามาในเขตหวงห้ามที่เราเพาะพันธุ์ผลไม้สำหรับเป็นอาหารชั้นเลิศของเหล่าผู้วิเศษทั้งหลาย
พวกเราขอโทษครับ
ต้นไม้นี้เป็นของพิเศษเลยครับท่าน
ใช่ ข้าคือผู้เดียวที่เด็ดผลของมันได้ แต่ถ้าสัตว์ตัวใดมาแตะต้อง ต้นจะโค่นลงทันท้
โอ
ี
แล้วเราจะโดนทำโทษไหมครับท่าน
ไม่หรอก ถ้าเจ้าสัญญาว่าจะนำผลไม้เหล่านี้ไปปลูกบนส่วนต่างๆของโลก ให้คนและสัตว์ได้ประโยชน์มากที่สุด
โอ้
ทำได้ไหมล่ะ
เรา เราทำได้ครับ
เรายินดี
เราสัญญา
เราทำได้ครับ
สัตว์ทั้งสามเลือกเก็บผลไม้ที่ตนชอบแล้วฟังคำแนะนำจากผู้วิเศษ เจ้าหนูหยิบกล้วยไปเขาปลูกในเขตร้อนชื้นอย่างเช่นแถวบ้านเรานี่แหละ กล้วยมีประโยชน์มากเช่นเดียวกับแอปเปิ้ล เจ้ากระรอกนำแอปเปิ้ลไปปลูกในเขตอากาศเย็นได้ผลดีและกลายเป็นผลไม้ที่ใครๆก็ชอบจนทุกวันนี้ ผลไม้นี้เรียกว่าข้าวโพด ปลูกได้ดีในที่ที่ค่อนข้างแห้งแดดจัด นี่คือกำเนิดผลไม้สามชนิดนี้หรือไม่ ไม่ใช่หรอก สิ่งสำคัญคือความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนสัตว์ที่ดั้นด้นไปหาอาหาร และความรับผิดชอบนำผลไม้ไปปลูกอย่างที่ต่างๆในโลก เมื่อต้นไม้วิเศษโค่นลง เหล่านี้คือความดีของนิทานเรื่องนี้